สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เราทำเสร็จอีก2ใบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ดูเราทำอยู่3แบบนะคะ โอเคมา อุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ก็จะมีตัวนี้นะคะ จะเป็นเขาจะเรียกว่าราเฟียหรือว่านาทัวบาสนะคะ ก็ทำจากใบปาล์มนะคะ ใบปาล์มชนิดหนึ่ง ใบปาล์มยาวๆนะคะ เหมือนใบลานบ้านเรานี่แหละค่ะนี่นะคะ แล้วก็จะมีกรรไกรนะคะ มีเข็ม มีครีมหนีบเข็มนะคะ แล้วก็จะมีตัวหลักก็คือใบสนนะคะ ใบสนเข็ม ยาวๆนะคะ อันนี้ยาวสุด 20 เซนติเมตรนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ แล้วก็แกะหัวเรียบร้อยนะคะ ส่วนตัวนี้ยังไม่ได้ล้างนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้แกะหัวนะคะ สภาพก็จะดูแตกต่างกันนะคะ โอเค แล้วก็จะมีถ้าเราไม่อยากแกะหัวนะคะ เสียเวลา เราก็ตัดหัวเลยค่ะ ตัดหัวออกแล้วก็แยกกันเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ หนึ่งก้าน หนึ่งใบนะคะ หนึ่งก้านเขาก็จะมีอยู่สอง จะมีเป็น2แฉกกับ3แฉกนะคะ ดูค่ะ โอเคค่ะ อุปกรณ์มีแค่นี้แหละค่ะ ต่อไป มา เวลา
Hallo alle! Heute hat Mama 3 davon gemacht. Und das ist andere Muster. Zum Beispiel ist da ein Herz drauf. Innen sieht es schön aus. Und
ว่าเห็น ว่าเห็น โอเคค่ะ มาดูใบนี้ ใบนี้เราจะทำเป็นรูปหัวใจนะคะ ดูนะคะ นี่ค่ะ ทำเป็นรูปหัวใจ แต่ก็ยังไม่เป็นหัวใจเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ยังพอมองเห็นอยู่นะคะ ว่าเป็นนะคะ แล้วก็มาดูลายนะคะ ลายนี้นะคะ ก็จะเป็นลายขึ้นไปตามแถวนะคะ เราก็จะทำอยู่ อันนี้ก็จะม้วนนะคะ เอาหญ้าราเฟียม้วนๆ แต่ว่าก็พอนางแห้งแล้วก็จะไม่ค่อยติดกันเท่าไหร่นะคะ แต่เราต้องปรับปรุงอีกนิดนึงนะคะ พัฒนาขึ้นอีกนิดนึง ส่วนก้นก็ทำเหมือนกันทุกอันนะคะ เราเคยทำวิดีโอลงไปแล้วนะคะ วิธีทำนี่นะคะ หญ้าหรือว่าใบสนนะคะ สามารถทำได้เหมือนกันหมดเลยนะคะ โอเค มาต่อที่ใบนี้นะคะ ใบนี้ นี่ก็ อันนี้เราก็จะม้วนเยอะหน่อยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ลายอาจจะไม่ค่อยตรงแถวเท่าไหร่ แต่ก็โอเคอยู่นะคะ แล้วก็ทำม้วนขึ้นมา3ชั้นนะคะ แล้วก็ใส่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ แถว ก็จะดูเป็นแถวอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ แต่เราไม่ได้ทำฝานะคะ ตัวนี้ ดูค่ะ
Also Mama hat hier ein Tier für den Nadel hier.
นี่ เสียบเข้าไปอย่างนี้นะคะ สมมุติว่าเราดึงไม่ออกนะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้ดึงออกมานะคะ นี่ค่ะ
Und da hat sie auch noch eine Schere. Und das da zum hier wegzumachen. Das, wo spitz ist und wo rausgeht. Und das da hat sie außenrum so eine Linie gemacht. Nicht so die gleiche wie da. Das ist was anderes. Das da ist hier nicht so gleich. Das ist dann so neben so. Und da innen sieht so auch so aus wie hier draußen. Und die kleine haben wir auch gemacht. Diese Linie, die sieht schön aus. Und das da, das außenrum hier, das sieht auch schön aus. Das geht so aus wie eine Treppe runter. Das da hat Mama hier eine Kanne gemacht. So die Frucht von der Kanne hier. Und das da ist auch so eine Muster, aber nicht die gleiche mit draußen. Das ist dann so ein Muster, so wie auf der Decke hier. Hier, Mama.
อันนี้เคยให้ดูไปแล้วนะคะ แต่ว่าเราภูมิใจมากค่ะใบนี้ก็เลยเอามาให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ดูนะคะ เราทำฝาแบบข้างในนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่ อันนี้จะเป็นใบเล็กนะคะ ใบเล็กกว่าเขา
Und das da hat sie gebraucht, um das da zu zu tun, mit Nadel so. Wenn das nicht geht, dann brauchst du eine Nadel hier und tu hier rein. Wenn es nicht rausgeht, dann brauchst du hier Hilfe und da kommt der Nadel dann raus.
มาค่ะ มาดูใบสุดท้ายกันนะคะ นี่ใบนี้จะทำยากหน่อยนะคะ แล้วก็ทำนานด้วยนะคะ ใบนี้นะคะ ก็จะดูแข็งแรงหน่อยนะคะ ก็จะไม่นุ่มนิ่มบุบ แต่ว่าก็โอเค อันนี้ก็แข็งแรงอยู่นะคะ แข็งแรงอยู่ แต่ว่าก็จะเป็นตามอันนี้นะคะ แต่ก็ถือว่าก็แข็งแรงได้นะคะ
ว่า
โอเค มาค่ะ แล้วเรามาดูอันนี้กัน อันนี้เราก็จะพันนะคะ พันรอบๆรอบๆเดี๋ยวจะมาสาธิตตรงนี้ให้ดูนะคะ ทำแบบนี้ตลอดนะคะ ก็จะใส่นะคะ นี่นะคะ เราเอา อันนี้เราตัดหัวออก เราจะใส่ทางปลายนะคะ เอาปลายให้เท่ากันนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปตรงกลางนะคะ นี่ ใส่เข้าไปเลย
Da tut sie.
อ๋อ ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งต้องมีหลอดด้วยนะคะ นี่ตัวช่วยนะคะ ตัวช่วยอย่างดีเลยนะคะ ตัวนี้ ดูนะคะ
หลอดยาของหนูนะคะ
<laughs> หลอดยาของเบลล่าค่ะ นี่นะคะ ก็ไม่ต้องออกมายาวนะคะ แล้วเราก็ใส่แบบนี้แล้วเราก็พันเลยค่ะ พัน
<laughs>
รอบๆเลยนะคะ
Sie dreht es immer um und immer um und dann tut sie das Nadel hier rein.
นี่นะคะ เอาให้ตะเลิดตรงนี้ออกมานะคะ ตรงช่วงที่เราจะเย็บนะคะ เพราะว่า จะไม่เป็นร่องนะคะ ดูนะคะมาค่ะ แล้วเราก็เย็บเข้าไปนะคะ เย็บเข้าไปให้ตรงแถวนะคะ นี่นะคะ แถวนี้ เย็บเข้าไป อาจจะดึงยากหน่อยนะคะ ตัวนี้เราต้องใช้ตัวช่วยนะคะ ตัวนี้จะมีรูตรงช่วงนี้นะคะ เราก็จะใช้รู ดันเข็มเข้าไปนะคะอุ้ย
<laughs>
<laughs> เข็มใบอันนี้อาจจะยาวหน่อยนี่นะคะ เราก็ใช้ดันเข้าไปนี่นะคะ ตัวช่วยเรา โอเค
Mama, darf ich jetzt mal versuchen?
แล้วก็สองรอบนะคะ ดึงให้แน่นๆ แล้วก็เย็บเข้าไปอีกหนึ่งรอบนะคะ อันนี้ นี่ค่ะ ก็จะได้แล้ว เอาให้ตรงแถวกันนะคะ ตรงแถวตรงแถวตรงแถวขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะทำนานหน่อยนะคะ นี่เป็นอาทิตย์แล้วนะคะ ยังไม่เสร็จ เรากะว่าจะทำให้สูงกว่านี้อีกหน่อยนึงนะคะ หรือไม่ก็จะทำฝาปิดนะคะ เดี๋ยวตอนจบแล้วเดี๋ยวเราจะ มาทำวิดีโอให้ดูนะคะ โอเค
Machst du so die gleiche so wie das Rose?
<laughs>
<laughs>
อ่ะ
Darf ich weitermachen?
ระวังนะ
Mhm. Ich kenne schon mit Nadel aus, Mami.
ใส่เข้าไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ ดูนะคะ
Jetzt versuche ich mal zu machen, probiere.
แล้วเราก็ค่อยๆดันออกมานะคะ อ่ะ เบลล่าอยากลองนะคะ จับดีๆ
โอเค จับแน่นๆ แล้วก็เอา เข้ามาอีกทีนึง
เดี๋ยว
ฮะ
ต้องเอามาอย่างนี้ด้วย ต้องให้มันเท่ากัน เอาเข้ามาด้วย แล้วก็ดึง แล้วก็เอาไป นั่นแหละ
เอามือจับแบบนี้ด้วย
อือฮึ ดูด้วย อ่ะ พอ ไม่ต้องเย็บ โอเคนะคะ ก็ มี มา ให้ดูแค่นี้แล้วนะคะ เดี๋ยววิดีโอจะยาวไป โอเคค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ตัวนี้เราก็เดี๋ยวเราพัฒนาฝีมืออีกสักนิด เราก็จะทำขายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลงขาย แต่ว่าเราต้องไปขอใบจาก ใบ ที่สามารถขายของได้ที่นี่นะคะ โอเคค่ะ เรื่องนี้เดี๋ยวค่อยคุยกันทีหลังนะคะเวลาฝาก
Macht bitte einen Daumen hoch für uns beide und keinen Daumen runter bitte. Weil tschüss.
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวสวัสดีแบบไทยด้วย
Tschüss.
โอเค